มื้อนี้เป็นมื้อ
เรื่องราวความเชื่อของหมู่บ้านหนูก็ทำตามสืบทอดกันมา2ถึง 300 ปีพู้นล่ะค่ะ
ทำบุญตัวเลี้ยงบ้าน เลี้ยงปู่ตา งานประจำปีเลี้ยงปู่ตา
ความอุดมสมบูรณ์ วัฒนธรรม ประเพณี ความศรัทธา เฮาก็ทำตามรอยกันมารุ่นต่อรุ่น แต่ละปีแต่ละปี พอถึงเดือน 5เดือน 6 เฮาก็จะมีประเพณีทำบุญบ้าน แต่ละบ้านก็จะพากันเฮ็ดกระทง ที่เขาเอิ้นว่ากระทงหน้างัว
มื้ออื่นพ่อใหญ่สิพาไปไหว้ปู่ตาเด้อมื้อนี้มันค่ำแล้วนอนก่อน
จ้าพ่อใหญ่
เจ็บไข้ได้ป่วย
ปู่ตา
ให้ขอให้โชคให้โรคให้ภัยเด้อ
ศาลที่ตั้งไว้หนูเห็นตั้งแต่เกิดพู้นล่ะค่ะ
ให้ปู่รักสมรักษา
เพิ่นพากันเว้ากันว่า ปู่ตาเพิ่นเป็นคนก่อตั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านก็เลยทำรูปปั้นเพิ่นขึ้นมา
เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หาย
เพื่อเป็นสิริมงคลกับหมู่บ้านเรา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่ ข่อยไปเล่นกับหมู่กันเด้อ เอ๊ะ ที่พ่อใหญ่เพิ่นไปขอปู่ตา มันสิหายอีหลีบ่น้อ
เป็นหยังน้อเอมี่ คือถอนหายใจแรงแท้
ก็พ่อใหญ่เฮาไปบอกกับปู่ตาว่า ถ้าเฮาหาย เพิ่นสิเอาของไปแก้บน
บางเทื่อหนูก็คิดในใจอยู่ค่ะ
ปู่ตาไสล่ะ
ปู่ตาเพิ่นคือศักดิ์สิทธิ์แรงแท้
เอ้า โตบ่ฮู้บ่ปู่ตาประจำหมู่บ้านเฮาน่ะ
มักจะมีเรื่องแปลกแปลกเกิดขึ้นกับหนูก็หลายเทื่ออยู่ค่ะ บางเทื่อพ่อใหญ่ก็มาขอพรให้หนูหายป่วย
เอ้ยปู่เอ้ย ลูกหลานเรา
หนูก็คิดในใจว่า
ว่าไปเสียมาแล้ว
มันจะหายอีหลีบ่น้อ
ให้ลูกหลานหายป่วย
แต่คำขอของพ่อใหญ่
อยู่ดีมีแฮงเด้ออีปู่เอ้ย
มันก็เป็นจริงตลอดค่ะ
สาธุ
ขอบคุณพ่อใหญ่เด้อที่ให้ลูกหลานเซาป่วย
ที่มีบ่เชื่อแหน่ก็จะมีสองโตแสบนี่ล่ะค่ะ
อุ้ยศาลพังแล้ว โตหูบ่ โรคภัยที่ตามหาโต โตสิเจ็บป่วย มันก็แค่หลังคาน้อยๆ บ่มีประโยชน์ดอก <laughs> ถ้าบ่เชื่อเฮาก็บ่เป็นหยัง แต่อย่าเฮ็ดจั่งซี้ อันนี้มันเป็นหยังนี่ เอ้าอันนี้แม่นอีหยังนี่
บางเทื่อในทางวิทยาศาสตร์ก็หาเหตุผลบ่ได้ดอกค่ะ ความเชื่อเรื่องแบบนี้ พ่อใหญ่ประจำหมู่บ้านเพิ่นว่า ก็จะมีวิธีรำบวงสรวง การปัดเป่าสิ่งอัปมงคลค่ะ เพื่อให้สิ่งชั่วร้ายหายออกจากโตเฮา บางรายถ้าทำพิธีบ่ทัน สมัยก่อนก็อาจจะถึงชีวิตได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าจั่งซั้น ทางที่ดีคืออย่าไปลบหลู่เพิ่นดีที่สุดค่ะ
บ่เชื่อ อย่าลบหลู่
นี่ล่ะค่ะ ความเชื่อ ความศรัทธาของปู่ตาหมู่บ้าน ผู้ให้กำเนิดหมู่บ้านเฮา ที่สร้างประเพณีความเชื่อเรื่องการทำกระทง ไปไหว้ปู่ตาก่อนจะลงไร่ลงนา ไหว้ขอพรให้ข้าวบ้านเฮาดกและงาม ผลผลิตข้าวก็ออกหลาย
แต่ก่อน
ธุรกิจตีมีดก็ราบรื่น ผ้าไหมก็สวยงามตา การรำบุญบั้งไฟ การบวงสรวง ที่มีความเชื่อว่า ถ้าจุดขึ้นไปสูงที่สุด จนไปถึงพญาแถน ฝนก็จะตกตรงตามฤดู
หนูขอกราบขอบพระคุณคุณปู่ตาและคุณย่ามากๆเด้อค่ะ
ก็ตกอีหลีค่ะ
หนูจะตั้งใจเรียนและพัฒนาต่อยอด ทำให้หมู่บ้านเราเจริญเติบโตให้เท่าทันกับโลกปัจจุบัน แบบผสมผสานยุคเก่าบวกยุคใหม่
ปู่มันพาลงไฮ่ลงนาเนาะแม่ใหญ่เนาะ
<laughs> เออหลานก็หัวขวน
สองสาม
บ่เชื่ออย่าลบหลู่
บ่เชื่อ อย่าลบหลู่
บ่เชื่ออย่าลบหลู่ บ่เชื่อ อย่าลบหลู่
สองสาม
Action.
พ่อใหญ่ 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 เบิ่งลูกนะ
ก่อนสิลงไฮ่ลงนา บนบั้งไฟ ก็ต้องเอาบั้งไฟไปถวายปู่ จั่งค่อย บั้งไฟจั่งสิขึ้นได้ ยามบุญ บุญหยังก็ตาม
ปื้ม ปื้ม เป็นหยังลูก
พ่อ เป็ดตาย กูสิบีบคอมึง
เอ้า มันนี่เป็นหยังนี่ บ่มีประโยชน์ดอก บ่มีประโยชน์ดอก <laughs> มันก็แค่สารน้อยๆ บ่มีประโยชน์ <laughs>
Action.
ปัง
Action.
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ้ย คือจั่งซี้
พวกโตคือจั่งซี้
พ่อใหญ่จ้า เฮ็ดหยังจ๊ะ
เป็นหยังน้อเอมมี่ คือถอนหายใจแฮงแท้
เป็นหยังน้อ
เป็นหยังน้อเอมมี่ คือถอนหายใจแรงแท้
ตัดจั่งซี้
โอ้ย อันนี้เป็นไข่
เออ ตัวบี เอาสิ เอาใส่ถุงให้ยายมันไป ไปปอกโรงเรียน